รถของเราวันนี้เย้ เย้เย้ รถของเรามาแล้วเย้ ไปเดินไปไปทดสอบดูซิใครจะนั่งตรงไหนมาแล้ว
เดินไป
<laughs> มาแล้วมาแล้ว นั่งเปล่ากับภูผาของเราพร้อมหรือยัง ติ๊บหรือยังพร้อม้
พร้อมแล ว
พร้อมนั่นคนที่หนึ่งรายงานตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ภูผาครับ
ภูผาครับคนนี้ชื่ออะไรครับ
เก้า
เปาครับอันนี้ชื่ออะไรคะ
นา
คณะ
เจ้าบ้า
ชบา คนละขับของเราชื่อยายจ๋า พร้อมแล้วไปกันเล
อ่าโอเค พร้อม
ยฟู เย้ ซิ่งไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอานะ
ครับผม
บาร์บีคิว
เอาเหรอ
ภูผาสนุกไหมครับ ภูผากลับกรุงเทพไหม
ไม่กลับ
ไม่กลับใครที่อยู่กรุงเทพไม่ต้องรอภูผาครับไม่กลับนะครับ
ไม่กลับถ้าหันมาทางนี้ผมจะไปทางนี้
แอร์ดีไหมคันนี้ไม่ต้องติดเลยใช่ไหมแอร์ธรรมชาติเย็นดีไหมครับอั่งเปา
เย็นจนหนาวเลย
ใสมาก
เออ
ออกไปข้างนอกได้เลย
ติดกระ
บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหม
ติดกระจกใสอย่างเดียว
เราจะตีโค้งแล้วนะครับโอ้โหดูยายจ๋าซิ่งครับ
หนูกลัวตอนนี้
คุณยายของอั่งเปาซิ่งมากครับไปแล้วครับว้าวโอ้มีน้ำด้วย โอ้โอ้
อืม ใครโชงไม่ดีระวัง
หนูจับแน่นมาก
เรากำลังจะเข้าโค้งเรากำลังจะเข้าโค้งเอาแล้ว
ถ้าถ้าของ
ตีโค้งครับ
ถ้าของพลาดที่ตกลงนี่เลยนะ เมื่อกี้ผมตกนิดนึงเมื่อกี้ตก โอ้โหระวังโทรศัพท์ตกนะครับ
ตากับพ่อมาไม่ได้รถมันมันลากไม่ไหว
โอ้โห อะไรนะรถรุ่นมอเตอร์วี สั่งจองจากมอเตอร์โวมอเตอร์วีไม่ใช่มอเตอร์โชว์ใช่ไหม
นะคะคันนี้มีอะไร
จอใหญ่มาก
มีการ์ตูนจอใหญ่การ์ตูนธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่จบด้วยนะ
เออสุดลูกหูลูกตาเลยใช่ไหมธรรมชาติสวยงามเออ
โอ้ย
เออ
รถ รถเขย่าแทนไก่เขย่าและ ไหนไหน นี่นาของตาตาของเราใช่ดูขับมาตรงนี้อยู่แล้ว นี่นาของเราเอง
โอ้โหโอ้โหเราจะลงไปมุมนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โห เป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้น โอ้โหมันเป็นทางมอเตอร์ครอสมากๆเลยว้าว
มันนะ
นี่ไงภูเขา
เอ๊ตรงนี้คืออะไรอ่ะภูผาอธิบายหน่อยครับตรงนี้คือ
หมดเลย ที่ดักแมงไม้
ที่ดักแมลงเหรอ
ใช่แมลงไม้
ไหนโอ้โห
ที่ดักแมลงตรงนี้โดยฝีมือของคุณตาจ๋าของน้องอั่ง
โอ้โห
พี่ภูเราเคยเล่นน้ำไอดีด้วย
เปาเองครับ
จริงเหรอ พี่ภูกับอั่งเปาเป็นแมลงเหรอ
เทนะ
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หมายถึงเอาแมลงใส่แล้วก็เทน้ำอันนี้ออกแล้วก็ไปล้าง กะละมังแล้วก็เอามาเล่น
แล้วก็เอามาเล่นเหรอครับ
ใช่
อาโอเคสถานีถัดไปไปข้ามไป
อัพไป อันนี้อันนี้
ฝนตกแดดออก
แล้วก็จะเข้ามา
เหรอ เย้สูงสูง
กระโดดภูผาเหมือนเหมือนลอยฟ้าได้
อ่าลอยฟ้าได้กระโดดใหม่หนึ่งสอง เย้ ยกมือขึ้นสูงสูงเลยสิลูกหนึ่งสองเย
อย่างนี้สิ
้
แล้วก็กดถ่ายตอนนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไปต่อไปสถานีถัดไป วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบพาชบากับคณะมา adventure ลุยที่ทุ่งค่ะแต่เด็กๆเขาจะจินตนาการเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย บ่อน้ำอะไรลูก
อะเมซอนครับ
โอ้โหเรามาที่ป่าอะเมซอนสุดยอดของจินตนาการเด็ก
อันมีงูด้วยนะ
โอ้ป่าอะเมซอนมีงูอนาคอนดาโอ้แม่เจ้า
ปิรันย่าก็มี
ปิรันย่าก็มีอืม
ไม่ไปแล้วหนูไม่ไปแล้วอนาคอนด้าก็มี
ดีกว่า
อนาคอนดาก็มี
หนูไม่ไปแล้วมัน
ไม่ไปแล้วไปเลย
มันกัดเรือจนมีรูโบเลย
<laughs> แล้วมีเรือให้นั่งไหม
ปิรันย่า
ตรงนี้มีเรือให้นั่งไหมครับ
งั้นหนูกลับแล้ว
มีครับแต่
เหรอ
กลับไม่กลับ
แต่ไม่พายโดนปิรันย่ากัดกินไปหมดแล้ว
กลับ
<laughs>
ไม่พาย
ใครเป็นคนเลี้ยงปิรันย่าเนี่ย
ไม่มีใครเลี้ยงนะบ่อน้ำมันมีอยู่แล้ว
มันมีธรรมชาติเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำในถ้ำเราจะ
แม่เรืออยู่นู่น
เหรอ
ระวังมดด้วย มดมดไปอยู่นู้น
นั่นไงเหรอในถ้ำเรามีอะไรอ่ะ
เราเราต้องมาทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้
ในถ้ำเรามีมด
ในถ้ำเรามีมัน
ทางนี้ทางทางนี้ทางนี้
เต็มหัวเลย
ไหนเรือไหนเรืออังเปาเห็นเรือแล้ว
มาทางนี้
ไททานิกหรือเปล่าลูก
ไททานิก
มาทางนี้ครับมาทางนี้
ไม่ใช่มันจมไปแล้ว
นี่ไงเด็กๆพามาเจอเรือไททานิก
ไม่ใช่มันใช่ไทยเหรอ
อยู่อ้าว อ้าวเหรออยู่บนก้นอ่าวของลุ่มน้ำอเมซอน
ไททานิกมันต้องใหญ่อันนี้มัน
เหรอโอ้โห
มันเล็ก
เล็กเท่านี้เอง
หลังจากที่เราบุกป่าเข้ามาเรามาเจอ
เท่าตัวแม่
ป่าอเมซอนเรามาเจอเรือไททานิกในป่ามีอนาคอนดา
ใคร
มีอะไรอีกลูก
ใครสร้างไททานิก
นี่ก็เป็น ลำน้ำ
ลำน้ำ
ขี่เรือไปทางนู้นก็จะเจอ ทางกั้น
ปาปิรันย่า
ทางกั้น
ปาปิรันย่า
อันนี้ทางนี้ก็จะเจอต้นไม้อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นที่
ทางนี้ก็จะเจอต้นไม้แบบกั้นไว้ด้วยอยู่
อ๋อกั้น
แบบ
อัน
ระหว่าง
มันลมหัก
นี้น่า
กั้นระหว่างประเทศเหรอลูกเป็นไรครับ
อันนี้น่าจะ ขี่เรือแหย่ไข่มดแดง
อ๋อหมูใหญ่ไข่มดแดง น่าสนใจกิจกรรมนี้มากอะ
อยากกินไข่มดแดง
อยากกินไข่มดแดงขึ้นมาทันทีอาหารชั้นสูงมากอะ
แย่ให้หน่อย แย่ให้
พาไปเลย
ไปทางนี้ก็ขึ้นได้
ได้ยินเสียงอะไรคะ
กบฮะ
ฮะ
ก็กบเหรอ
ได้ยินเสียงเอฟฟรอกกบเหรอคะ อบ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 
น้ำยิ่งยิ่งน้ำนิ่งยิ่งอันตรายแต่น้ำเคลื่อนไม่อันตราย
อ๋อ
น้ำเคลื่อนไม่ค่อยอันตราย
โอเควันนี้มีฝนตกปรอยๆใช่ไหมคะ
ไม่ปล่อยค่ะ
เหมือนเรามาอะไรนะล่องแคแนล
จริงเลยอ่ะ
ที่นิวซีแลนด์เลยชอบบรรยากาศนี้มาก
อันนี้อัพอัพอัพนี่ต้นไผ่
มุมนี้สวย
ไม่ไผ่เนสโกะ
อันนี้เนซึเกะ ไหนใครมีดาบพิฆาตอสูร ว้า
นี่ไงมีมีมีแต่เสื้อ
มีแต่เสื้อโอ้โหนี่ไง
มีแต่ชุด
นี่คือไม้ไผ่ที่เอามาจากต้นนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงไหนที่มีที่เขาไม่แหย่ไข่มดแดงอะครับ
ก็จะก็ขี่เรือไปด้วยแย่ไข่มดแดงไปด้วย
ขี่เรือไปด้วยแหย่ไข่มดแดงไปด้วย
เผื่อเจอครับ
มีปิง
อ๋อ นี่มันกีฬา adventure ชัดๆเลยอะ
ตรงนี้หนูไม่กล้าลงไปหนูกลัวตัวเองตก
น่าไปอะทำยังไงถึงจะได้ไปแหย่ไข่มดแดงบนเรือ
ตรงนี้ลงง่ายอยู่
กลัวแล้ว
เดี๋ยวนะแม่เห็นมุมนี้สวยมากอะ คือมุมนี้เหมือนกับว่าเราเดินผ่านมาจากป่าลึกๆเข้ามาเหมือนจะไม่มีที่เข้ามาแต่มาเจอลำน้ำอย่างนี้สวยมากมุมนี้สวยมากดูดิ ดูดิถ้าเอาเรือมาพายเนี่ยนะโอ้เอาแคนูเอาคายักมานี่ นิวซีแลนด์เห็นเห็นเลยเนี่ยโอ้โห ฟีบ ก็มาหาหน่อไม้แล้วก็แหย่ไข่มดแดงด้วย เด็กๆบอกว่ามีไข่มดแดงเยอะเลย
ตาเคยว่ายอยู่ตรงเนี้ยว่ายน้ำอยู่ตรงเนี้ย
หันหน้ามาบอกเพื่อนๆหน่อย
เคยเอาไม้ทิ่มลงไปตรงพื้นด้วย
แล้วเจออะไรครับ
ไม่เจออะไร
แน่
เป็นหลุมลึก
ก็ไหนเมื่อกี้บอกเจอถ้ำอนาคอนดาอยู่ข้างล่าง
หลุมลึกหลุมลึก
หลุมลึกอ๋อ
ใต้น้ำ
แล้วก็
หลุมลึกใต้น้ำครับ
แล้ว บอกว่ามีปิงไม่ใช่เหรอ
มีปลิงไหม
นี่อยู่ใต้น้ำนี่
เจอเจอจระเข้ไหม
ไม่มี
อ๋อมีชาละวันรู้จักชาละวันกับจระเข้เปล่า
ตกถ้าใครไม่เคยเห็นต้นสับปะรดที่นี่ค่ะ
นี่ค่ะสับปะรดในป่าเขา โอ้โหขึ้นตามธรรมชาติอ๋อที่ป่าอะเมซอนที่มีปิรันย่าด้วยมีต้นสับปะรดค่ะโอ้โหเลิศสแมนแตนมาก
ที่มีปีรัญญา ไม่
ไปต่อไป
ครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก
นี่แหละเขาถือว่ามีมากแล้วลูกอย่างเงี้ยที่อื่นไม่ไม่ได้เจอเยอะขนาดนี้นะคะ
อยากกลับกรุงเทพแล้วครับ
กลับกรุงเทพแล้วครับพวกเราไม่อยากกลับอุบลแล้วค่ะ
เย้ เย้จัมปิ้งกระโดด เย้
มีรูอนาคอนด้าด้วยแถวนี้
ผมไปชอบบัง
เราจะไปหารูอนาคอนดากันไม่ภูผากับอั่งเปาได้อธิบายไว้ว่าเป็นลุ่มน้ำอะไร
นี้ อะเมซอน
อเมซอนที่ต่อมาจากสาขาของอเมซอนเลยใช่ไหมครับ
แม่ดูยุง
ใช่
โอเคดูดีโอ้โห
โอ้กัดเลย
มีรูอนาคอนดาแถวนี้ด้วย
แม่ดูยุงกัด
มียุงอนาคอนดาไม่ใช่มียุงจากลุ่ม
เลือด
จากป่าอเมซอน
อัน อนาคอนด้ามันก็มีรูแถวแถวนั้นมันมีโฟมปิดไว้ด้วย
มีโฟมปิดโอ้โหแล้วเอาไปกินได้ไหมครับ
แม่ยุงกัดแล้ว
ไปฝนมาแล้วฝนตกแล้วไปกลับกลับที่ครับค่ะ
เคย เคยเห็น ร่องหนังของงูอนาคอนด้าด้วยครับ
เหรอครับ
ร่องเล็กๆ
อืมฝนตกแล้วเรากลับหาฐานที่มั่นกัน
วิ่งกลับแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ยฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก ฝนตกแล้ว ระวังสะดุดล้มระวังสะดุดล้มไม่ต้องวิ่งแล้ว
ดูเขาไปไม่รอกันเลย ไปกับแม่ก็ได้
อ่าไปค่ะ
ไปเหมือนตอนขาไปขากลับ
ค่ะ
น่ากลัว
ไปค่ะ วันนี้เรามา adventure
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
โอ้แม่ดูดิ
เราเดินตามริมผาไปนะคะโอ้โหออกจากหุบเขาละ ออกจากหุบเขาเหลียงซาน
น่ากลัว
รอยต่อระหว่างอเมซอน ไปต่ออย่าง โอ้โอ้โอ้จะแหวกแหวกเอา
ไปทางไหน
ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ
ระวังตกนะ
มีคนให้กำลังใจอยู่ตรงนั้นเราเดินที่ริมผาสูงมากหน้าผาเลยเรา adventure มากวันนี้เราเดินที่ริมผาสูงมาก
หน้าผานา
หน้าผาหน้าผา เป็นหน้าผาที่สูงชันเย้
เลี้ยวลงมาเลี้ยวลงมาเลี้ยวลงมา
เฮ้ยเราพบคนตัดฟืนตรงนั้น
ไหน แม่ตายก่อน
เฮ้ยเราได้
ไม่ไหวเอาไหม
ลำไม้ไผ่ไปทำไม้ของเนซุโกะ
อันนี้จะกดเป็นคนละอัน
เราได้ลำไม้ไผ่ไปทำ <laughs> เอาไปคาบเป็น
อย่าเพิ่งเดินไปใกล้นะลูกเออ
สักพักหนึ่งถ้าหนูเดินไปใกล้ใช่ไหมคะ
อืม เดินไกลๆ จะได้ไปตากมะม่วงแผ่น
คนหาฟืน
<laughs> เดี๋ยวมันจะโดนงอนต่อกัน <laughs> งอนต่อคืออะไรลูก เออ ไปไกลๆกัน เดี๋ยวมันสิถึงงอนต่อ
อันนี้มายาลาบที่มีดอกด้วยคณะเพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดอกสวยเลยเนาะ
เพราะว่าเคยเห็นแต่
เยอะเลยที่นาอั่งเปามีเยอะเลย
เฮ้ย
สวยไม่มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
อย่าไปใกล้กันสิน้องภูเดินไปไกลๆ
กิน แม่อ่างเปาเดินเซซ้ายขวาซ้ายขวา
อืม
แวะกิน snack แป๊บหนึ่ง เย่สนุกไหมคะ
สนุกมากแต่ว่าเล่น
รู้ไหมว่าป่าอเมซอนอยู่ประเทศอะไร
อังกฤษ
เอ้าแม่เจ้า <laughs>
อินโดนีเซีย นกที่นี่มีไหม
หลังจากที่เราเข้าป่ามาอย่างเหนื่อย
ไม่มีไม่มีช้อน
เข้าลุ่มแม่น้ำอะเมซอนมา
ช้อนอยู่ไหน
เราไปเยี่ยมชมอนาคอนดามาเรา
ช้อน
พัก กิน snack สักครู่ เดี๋ยวเรา มีที่ไปต่อ โอ้โห
มีอีกแล้วเหรอไม่กลับบ้านเหรอ
กินไมโล
กลับบ้านหน่อย เราได้เตรียมของว่างมาให้เด็กๆหลังจากออกจากป่าด้วยนะครับ เป็นนมกับซีเรียล โอ้อร่อยมากอื้อหือ
ไอ้บ่เกี่ยวเด้อบ่โอ้
บอกเคยเจอโอ้
ยโอ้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 ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียกาดีแล้ว
ภูเขาภูเขาดิน
นอนไม่อยากมีเรื่องเด้อครับโอ้ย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 
ใช่ไหม ไม่มี
โอ้ย
ตีกลองได้แม่
เตะก้อนหินเฉยเลย
โยนมาเลย
โอ้
ฟุบอ้าว เกือบบิน
ยเตะก้อนหินก็เจ็บเลย
เอาคณะจะบินคณะจะบิน กระโดดบิน เย้
นิ้วก้อยเตะก้อนหินจนเกือบหลุดอ่ะ คิดดู
ซุ่มยิงซอมบี้ โอ้ นี่เป็นบังเกอร์เหรอ โอ้ สนามยิงปืนของเด็ก สุดยอดเลยอะ
เก็บปืนไว้
เราจับตรงนี้บีบตรงนี้ไว้ให้แน่นๆ
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮอยากกระโดดจากบนเขาแดงอยากแทง
แล้วก็ยืดไป ยืดไปแล้วมันก็จะไปอย่างนี้
นั่นก้อนหินก็จะไปตรงโน้น
คาในงานบวช
อืม
ไปไหม เอา <laughs> มาลองดูไหม
ให้คณะลองก่อน
อ่ะคณะลองคณะมือแข็งแรงอ่าดู
เดี๋ยวมันจะดีดตัวเองลูกไม่เอาหรอกมันอันตราย
ดูดิ
มันมัน
น้องบูเคยใช้อยู่พ่อจ๋าสอนไม่อยู่น้องบูเคยใช้
เพราะว่า บางทีมันมัน ตรงนั้นอั่งเปามานั่งตรงนี้กับพี่ปูก็ได้
ฝนตั้งเค้ามาท่าทางจะตกหนัก
นั่งเออนั่น
เราต้องรีบกลับกันก่อนแล้ว
เออ
ไปแล้วเร็วๆ ขึ้นรถ
เรียนนั่ง
เด็กไปแม่
เย
ซิ่งซิ่งหน่อย้ นะ
โอ้โห มีคน request ซิ่งซิ่ง ตากล้องจะตกไหมถ้าซิ่งซิ่งอ่ะ
ไม่ตก
วู้
ฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว
ยาฮู ยาฮูหน่อยเข้าของยาฮ
ฝนตกอีกแล้วพอดี
ู
แอร์ธรรมชาติ
แอร์ธรรมชาติ
ฝนตกอีกแล้วคือดีเกิน
ทาง adventure มากเลย ดูสิทาง adventure มากเลย โอ้
แข็งแรงแข็ง สวัสดี
วู้
วิ่งเลย
bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ
แม่จ๋า
bye bye
ขี่ วิ่ง ขี่รถเหมือนก๊อฟสปีด
Fast and Furious
ก๊อฟสปีดเร็
เป็นไงคะคณะสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมาก ไม่พลาดเลยงานนี้ต้องมาให้ได้เลยใช่ไหม
เก็บมะม่วงอกล่องมากินมา เก็บมะม่วงอกล่องมากินบ้านด้วย
เนอะของธรรมชาติ
แล้วเปาได้เอามาไหม
ผลไม้ธรรมชาติเลย
ไม่รู้อะ
นี่ โอ้ยละผัด หมายแล้วขอบคุณค่ะ บาคณะไหว้สวยๆสิไหว้สวยๆขอบคุณค่ะเย้ขอบคุณอั่งเปาขอบคุณแม่จ๋าขอบคุณพี่ภูผา
พูดกับภูเขา
เย้อ้าว bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ bye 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 หน่อยลูก
ครับบ๊ายบายดิ
bye bye เด็กๆสนุกและปลดปล่อยกันมากเลยค่ะได้ออกมาปล่อยพลังในบริเวณกว้างๆอย่างนี้คราวหน้าต้องมาอีกแน่ๆค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
มากเลยครูแบบไม่มีซาเล้งอ่ะ ตกแรงเกิน
ฝนจะตกแล้
แรงจนโดนตา
ว